ครับผมสวัสดีนะฮะทุกท่านเลยท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ ผมอยู่พวกเรา โฟร์ พี เอ็ม แซด นะครับ วันนี้มาคนเดียวเลย เพราะว่าช่วงนี้มันมีสถานการณ์โควิดกำลังระบาด ไหนๆก็ต้องกักตัวแล้ว ผมเลยเอา โอกาสนี้ มายึดช่อง โฟร์ พี เอ็ม แซด ไปเลยแล้วกัน เป็นรายการใหม่ของผมเอง Master Wave โฟร์ พี เอ็ม แซด ครับผม คลิปแรกของผมในรายการนี้นะฮะ ผมจะมากินมาม่าเผ็ด อ่ะ หลายๆคนก็แบบมาม่าเผ็ดใครๆเขาก็ถ่ายกินกัน มีอย่างหนึ่งที่ผมยังไม่เคยเห็นช่องไหนทำนะ ผมเลยคิดว่าจะเอามาม่าเผ็ดที่หาซื้อได้ในเซเว่นมารวมกันดูว่ามันจะเผ็ดมากขึ้น หรือว่ามันจะ drop ลง รสชาติมันจะเป็นยังไง ก็ทั้งหมดที่เราจะมาทำนะครับผมมีทั้งหมด เจ็ด รสชาติ แปดห่อด้วยกันนะครับ รสชาติที่หนึ่งซัมยัง Hot Chicken รสที่สองซัมยัง Hot Chicken คูณสองรสชาติที่สาม Ghost Pepper Spicy Chicken รสชาติที่สี่ Habanero Spicy Chicken รสชาติที่ห้า มาม่าโอเค Hot Korea รสชาติที่หกและเจ็ดนิชชิน เผ็ดเกาหลีคูณหนึ่งและคูณสอง น้องไม่หลุด น้องไม่หลุด โอเคครับผมตอนนี้เราก็ได้กันแล้วนะครับผมกับมาม่า สุดเผ็ด ตอนแรกก็คิดว่ามันคงจะไม่เผ็ดแหละถ้ากินไปถ้าเอามารวมกันแต่ดูแล้วไม่น่ารอดนะฮะ เยอะมาก ต้องบอกเลยว่าครั้งแรกนะฮะที่กินมาม่าเยอะขนาดนี้ในชีวิตก็เลยขอมี item ช่วยสามารถขอได้สองครั้งแต่ว่าเราต้องจับฉลากว่าหนึ่งนม สองน้ำเปล่าสาม เป็นโคลาเผ็ดปะเออโคลาเผ็ดนะครับผมก็ถ้าจะขอใช้แก้เผ็ดก็จับจาก น้องช็อปนะครับผม เดี๋ยวเราเริ่มกินกันเลยดีกว่า คำแรก โคตรเผ็ด ใครคิดคอนเทนต์นี้วะเนี่ย โห สุดๆ ขอยอมแพ้ครับ แม่งเผ็ดกว่ามาม่ามาเลยอะ มาม่ามาเลยที่ว่าเผ็ดแม่ง เผ็ดสุดแล้วนะ ผสมกันแม่งเผ็ดกว่า กูว่าไม่หมด <laughs> ไม่หมดเพราะเผ็ดนะ ซื้อแค่ตอนนี้เลยได้ไหมเนี่ย ถ่ายเท่าหน่อย เผื่อช่วยได้ โอ้ถ้าโดนไอ้อันนี้ไปนี่ก็หนักกว่าเดิมมันอะ น้ำเปล่า ไปมันเปล่า ตอนแรกกะว่ามากินให้หมดนะ ดูแล้วไม่น่าไหวจริงๆเริ่มช้ามือชาแล้วอันนี้พูดตรงๆว่ามือชานะ สำหรับคนที่ไม่กินเผ็ดอะอย่าไปลองเลยนะ แค่แบบมาม่ามาเลยห่อเดียวกล่องเดียวอะ มันจะตายเลยอะ ชาทั้งหน้าเลย
หน้าชาปากชาขาชาไอ้นั่นก็ชา
คนดีๆเขาไม่ทำกันหรอก ต้องบอกเลยว่ารสชาติแบบว่า มันมีทั้งเค็มทั้งเผ็ด คือแบบคือแบบแม่งมาก ก็อย่างหนึ่งนะไม่ควรทำเลยที่กินมาม่าเยอะๆข้อแรกคือโซเดียมมันเยอะมากมันไม่ดีต่อสุขภาพ ข้อที่สอง เผ็ดมาก มันไม่ดีจริงๆนะต่อสุขภาพถ้ากินมากเกินไปนะ เพราะว่าคนรู้จักผมอะ ตั้งแต่เด็กเลยกินมาม่าแบบเยอะมาก พอโตมาทำงานอะก็ยังกินมาม่าเช้ากลางวันยังกินแต่มาม่า มันจนตายอะคือเอา เจอก่อนเดี๋ยวเราก่อน ขนาดวันที่ตายอะมือยังถือมาม่าอยู่เลย ตายคามาม่า กินมาม่าอยู่แล้วตายหรอเปล่ากินมาม่าข้ามถนนรถชนตายเลยตายคามาม่า ก็ ขอครึ่งจานพอ หมดครึ่งจานนี้พอ ไม่ไหว คำว่าไม่ไหวอะเยอะมาก <laughs> ขอจับไอเทมเผื่อได้นม <laughs> อย่างน้อยกูยังมีบุญ ค่อยกิน เดี๋ยวค่อยกินมาม่า
Nope.
อืม กินนมก่อนสำหรับใครอยากได้วิธีแก้เผ็ดนะไปดูในคลิป โอ พี เอ็ม แซด อี พี สอง นะครับผม มีวิธีแก้เผ็ดช่วยได้ กินไหมลูก <coughs> กินไหม นี่ แฟนผมเองครับผม อืมเราด้วยความรัก ไปต่อ อืม ผมปากผมคำ Nope. ต้องไปฝึกกินก่อน ขอเวลาสามปีเดี๋ยวมาถ่ายใหม่นะครับผม นานไปไหม น่าจะไม่หมดนะครับ ไอเทมหมดละ ขอใช้เทมสักหน่อยแล้วกัน
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
กลิ่นแรกเลยคือ มันก็เป็นกลิ่นคล้ายๆโค้กอะโคลา แต่ว่าแม่งเหมือนมีกลิ่น เผ็ดๆกลิ่นพริกลอยขึ้นมา
Nope.
ขอกินนี้ต่อแล้วกันนี่ไม่กิน เอาซะหน่อย เหมือนที่คิดครูเจมเขาเคยสอนไว้ครับ ลบกับลบเป็นบวก
ถ้าพูดเชิงคณิตศาสตร์เนี่ย อ่า ลบเจอลบต้องเป็นบวกนะออก
อุ้ย กบร้อง
Nope.
โอ้ โอ้เผ็ดกว่าเดิม ไอคนคิดนี่ว่าสุดแล้วนะ ไอคนกินนี่แม่งสุดกว่าเยอะ <laughs> กินเพื่ออะไรดีกว่า โอ้โห ใครอยากลองก็ลองสั่งได้นะครับผมสำหรับเป็นคล้ายๆมาม่า Ghost Pepper เลยรสเผ็ด เชื่อเผ็ดกว่าเดิมแม่งติดปาก จากที่ว่าจะกินได้อีกสักนิดนึง แต่เพื่อช่องของเราไปต่อ พูดตรงๆเลยนะครับท่านผู้ชม วันนี้ ยอมแพ้จริง เหลืออยู่ประมาณ เกือบครึ่ง เลยครึ่งไปหน่อยสำหรับเวฟถือว่าผ่านนะครับ ผ่านไปเลยเมนูเฮียนี้ไม่แดงอีกแล้ว <laughs> โอเคก็ ไม่ไหวจริงๆวันนี้ ขอสักประมาณนี้แล้วกัน ผมไม่ใช่แบบว่าสายกินจุอยู่แล้วแต่ว่าอยาก ก็มาลองดูว่า ความเผ็ดมันต่างจาก มาม่าเกาหลีคูณสองหรือว่า มาม่ามาเลยยังไงนะครับผมก็ มันเผ็ดกว่ามันเหมือนผสมกันหลายๆอย่าง แล้วมันจะแบบว่า มันทั้งเค็มทั้งเผ็ด มันมีอยู่สองรสชาติเลยความเผ็ดกับความเค็มมันจะเยอะมาก แต่หลักๆก็คือความเผ็ดเลย แล้ว มันแห้งด้วยเวลากินไปมันฝืดคอมันจะกลืนไม่ลง ถือว่ายังพอโอเคที่กินได้ขนาดนี้เนาะ เดี๋ยวไปฝึกมาใหม่แล้วกัน ก็คลิปนี้ก็เป็น อี พี แรกของ Master Wave นะครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปของพวกเรานะครับ แล้วก็ ฝากดูคลิปเก่าๆด้วย โอเคประมาณนี้แล้วก็ ไว้คลิปหน้า อี พี สอง จะไปทำอะไร อี พี สาม ทำอะไรก็ติดตามได้เรื่อยๆกับพวกเราที่ช่อง โฟร์ พี เอ็ม แซด นะครับฝากกด Subscribe ด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ